ก็คุยกันให้ครบอะคือ
รอบหนึ่งต้องแบบ
คือพวกเราทนกันได้อยู่แล้วตอนนี้แต่ไม่อยากให้พรุ่งนี้ตื่นมาแล้วแบบ
ใช่
ทุกคนมีเสียงมันจะ fail มากเลย
พี่เขาก็ดึกกับเราอีกไง
ใช่ เยอะ
แล้วสภาพเสียงทุกคนไม่ได้ลอยเลย
ตอนนี้
เอาไงครับ
เรายังไงว่ายังไง
พูดพรุ่งนี้ก็ก็ได้ feel เชื่อดิขนาดเมื่อกี้เราไปอาบน้ำ blocking มาลังได้ feel เลย
ได้
ไปนอนกันเถอะทุกคนเบรก
ขอนะวันนี้ขอนะทุกคนนอนเลยนะขอร้อง
เอาการบ้านวางครับ
ไม่เสร็จ
ต้องส่งส่งไม่เดี๋ยวจะเอาไปให้ไง ได้ แล้วแต่
แยกกันปะคะ
เดี๋ยว
ต้องอันนี้แยกกันไหม
อืม เออ
ให้พรุ่งนี้ไม่ได้หรอ
ไม่รู้ว่าก็ได้แหละยังยังไม่เสร็จหรอ
นิดหน่อยอ่ะ ขอเติมอะไรนิดหน่อย
ได้ก็เอาไปไว้ห้องโอดี
อย่าดึงกางเกงมาไว้พูดจริงไม่มีกางเกงใน
ไม่พูดก็ไม่มีใครดึงนะ
ไม่พูดฟังก่อน
ไม่ได้ยินปากกาหน่อย เขียนวีเขียนชื่อนะครับ
เออยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เขียนวีเขียนชื่อ
ตายแล้วตายแล้ว
เมย์กระเป๋าอยู่นี่
ค่ะ
ของใครอ่ะ
เขาเขียนหน่อยมันอยู่ในหัว
เขาประกาศพูดเนาะ ครับสองใคร
นี่อันนี้เพลงอันนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
คิว
สองอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แป๊บนึงแป๊บ
ถามจริงว่านี่คือเรียกว่าเสร็จ
ของน้องมุกนะ
โอ้โหน้องเขาให้อ่านไม่ใช่เหรอ
เออไอใบนี้ต้องให้อ่านป่ะ
แป๊บนึง
ให้ไปอ่านคืนนี้แล้วส่งพรุ่งนี้ได้ไหม
เขาบอกว่าให้เพื่อนอ่าน
ให้เพื่อนอ่านให้เสร็จ
ส่งครับส่งส่ง
ก็ค่อยส่งพรุ่งนี้ทีเดียวก็ได้
เอาวางรวมกันเลย
ไม่ใช่ อันนี้อ่ะเขาบอกว่าให้เพื่อนให้ให้เพื่อน
สองอัน
เขาเรียกว่าให้คนเนี้ยไปอ่าน เพื่อจะได้รู้ว่า เพื่อนมองเรายังไง
ใช่ปะ
อืม แต่อันเนี้ยต้องส่ง
อันนี้เอารวมกัน
อันนี้เดี๋ยวส่งเป็นเป็นกลุ่มครับไหมดีไหม
ตอบได้ค่ะ
โอเคอ่ะแยก
ดูนะดู
ค่ะ
ยังพี่ยังไม่เขียนเลยเขียนให้หน่อยดิ
เขาบอกให้เราอ่าน
ให้อ่าน
ก็เดี๋ยวค่อยอ่านสิ ของพี่ภูมิขอไปเติมอะไรนิด
ไม่อาบน้ำ
พี่เขียนไม่เสร็จเลยอ่ะไอ้ยังไม่ได้เขียนชื่อเลย
อ๋
ต้องนี่อันนี้
ขอบคุณค่ะ
เขียนไม่เก่ง
เฮ้ยมันส่งพี่ส่ง
ไม่ไม่เขาให้เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้
มีใครได้แฟ้มเห็นแฟ้มน้ำไหม
เขียนให้ใครให้คนนั้นอ่าน
โอ๊กอ่ะพี่หมวยนี่
แล้วน้องถือไว้ก่อน
ไปเติมก่อนได้นะ พี่ก็ให้พี่ภูมิพรุ่งนี้พี่ไปเติมอะไรนิดนึง รู้สึกว่าเพิ่งนึกอะไรออกขึ้นมาออก
โอ้ยน้อง
เออ
โอ้
ก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ภูมิ
ไม่แต่เขาก็แจกคืนไปหมดแล้วอ่ะเขาก็ได้แล้วอ่ะ แต่เราจะให้พี่ภูมิพรุ่งนี้ จะเอาพรุ่งนี้ใช่ไหมใช่โอเค
เอาคืนนี้หรือวันนี้คะ เอ๊ะ
เอาคืนนี้หรือวันนี้
คืนนี้หรือ
นะจันเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
เป็นกลุ่มนะ
เป็นกลุ่ม
อ่ากลุ่มอันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคนหล่อ
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
ไหนคะ
นี่ค่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ
แป๊บนึงขาดเกงเลย
กูนายนะทุกคนนอนได้แล้วนะ
ว่าแล้วว่าต้องไม่จบแน่ๆเลย
เอาเป็นกลุ่มแล้ว
ดึงเกงเลย
เดี๋ยวไปห้องโอดี้นะ
นะ
มาไปห้องโอดี้นะครับสี่กองนะ
นอนละบาย
ขอที่นึงขอที่นึงไม่เอาฝั่งนู้นอยู่ไหนอ่ะ
โคตร
แต่ยังไม่ได้ตกแต่งพวกนี้เลยอ่ะ
เป็นไรไม่อ่านเฉยดูหน่อยว่าน้องคิดยังไงพี่
เฮ้ยลืมถอด
เดี๋ยวไม่เป็นไรโห
เอาขึ้นไปนอน
เกี่ยวความอ่านนะเฮ้ยเอาดีไหมใจร้อนใจร้อนเลย
โอดี้นะโอดี้
เขาถอดไว้เน็ตกูมายื่นให้พี่แล้วหนูจะ
เอาลืม
โอเครู้เรื่อง
น้ำ
งานปั่น
ที่แม่เขียน
งานปั่นกันบ้านก็มา
อัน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 นี้ก็คือ
แล้วต้องยังไงอ่ะ
เลยไม่กลัวที่เรา
ส่งครับ
เก็บไม่ใช่หรอหรือ
เอาให้ไว้ที่คนที่เรา
เก็บดิเขาเขาให้เอาให้เพื่อนที่เห็น
ให้ เอาพี่
เอาเหรอ
เรื่องน้อง
เขาให้เหมือนกับว่าให้เพื่อนดูว่า เขาคนอื่นมองเราไง
นายชอบเราใช่ป่ะ
ทำไม
เฮ้ยมีลงหัวมีลูกหัวจงหัวใจด้วยโอ้โห
นี่คือเรื่องจริงหมดเลยทุกอย่าง
เขาก็จะให้มีเหมือนที่บุ๊กเหมือนกัน
ดังอยู่แล้วแม็กจริงๆเราคุยกันก่อนเข้าบ้านว่าอะไร
อย่าเพิ่ง
อ่า
สวัสดีนะทุกคน
ทุเรศมาก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉี่กันนะ
เรียบร้อย
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้พี่ก็ไม่
สั่งกันบ้านเนาะรู้จัก
เขายังไม่อ่านอ่ะรู้สึกว่า พรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ดีกว่า ไป แล้วแต่
นอนเปล่าอยู่ห้องนอนเปล่า
ขึ้นไปแล้ว
อะไรไม่มีมั้งลูก
ทำหายอ่ะ ต้องทำใหม่เนี่ย
ไม่ส่งจริงไหนบ้านหายเหรอ
ป้าโดนมาปวดนะ
ขอให้พรุ่งนี้ตื่นมามีเสียงทุกคนนะครับ
อืมมันมีมาก
พรุ่งนี้ถ้าเขาเปิดเพลงความเชื่อนะโอ้โหเดือด
สวัสดีค่ะสวัสดี
บอกเลยคิวคิวบอกต้องบอก
กินยายัง
กองมาก่อนเลยนะพี่ตึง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 เลย
เดี๋ยวปอน กับเมย์
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอนกับเมย์เดี๋ยวขอคุยด้วยดูจะ
คุยเรื่องอะไร
เดี๋ยวจะลง blocking
ความรักที่ไม่ถึงกับ เอ่อ
อันนี้ให้อ่านใช่ไหมเราไม่ให้ โอเคเสร็จแล้ว
ส่งครับ มันจึงเป็นชาช้าง เยลลี่ชื่อใหม่ โธ่ ทำไมต้องเรียกเราเยลลี่ด้วยทำไมไม่เป็นแดง
สู้ๆนะ เราไปลงไปเอาลงไปเอาซัมซุงก่อนลืม
แบบนี้หวาน
นะ
นะ
พี่ว่าแบบ
ได้อยู่แล้ว เฮ้ย
พอตรงเนี้ยพี่พี่แบบ เงิบอ่ะเงิบจริง
เครียดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
พี่เรามานอนเตียงรวมกันไหม
เอา
คนละนอนยาวยาว
หกคนนู้ตาย
นี่หกก็อาจจะเยอะไปนะหกอาจจะเยอะยังไง
หนึ่ง แทงกี้เหรอ
อ๋อ
พี่เอ็มเอาอะไรพี่ มา
สี่
เอาละข้างล่างคือจะเป็น
ดูดิพี่แค่สี่คน
ไม่มีใครคิดถึงน้องเลย
คือแบบ
วิกระดูกสันหลังหักหรือเปล่าเนี่ย
แม่ ไอตัวเล็ก เดี๋ยวหลักสี่สิบห้า
ไป
เออ
พี่ทำให้ดี
มา อีเด็กขี้เอง เฮ้ยดี ดีนะทำดีๆนะ เออทำดีๆลูกห้ามร้องไห้นะ
คือแบบปกติก็ไม่ใช่คนแบบร้องไห้กับอะไรง่ายๆเข้ามาอยู่ในนี้ sensitive ชิบเป่งจริง ไม่หรอกมันเป็น feel แบบเหมือนบางทีเราเครียดแล้วอยากจะร้องอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราไม่รู้จะพูดอะไร
เออมันอยากจะร้องอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเหมือนมันมีอะไรมาให้ร้องมันก็เลยปล่อยออกมาทีเดียวเลย เป็นประมาณนั้นมากกว่า
คือมันอึดอัดเรื่องอื่นด้วยแล้วมันรวมๆกันพอมันได้ปลดปล่อยมันก็แบบเออ
มันก็เลยปล่อยแม่งเลย ทำไมกล้องชอบหันมาทางนี้ไม่เข้าใจ ตลอด จับผิดอะไร
เขากำลังพูดว่าอย่าคุยกัน
ไม่เลย
อย่างนี้เราคุยกันอยู่ Good night ราตรีสวัสดิ์ Goodbye I'm fine thank you and you เออ